ตายก็สีหัวงอถามว่าสุกรนั้นคืออะไร ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใดว่าสุกรนั้นใช่ม้าน้อยธรรมดาม้าน้อยม้าน้อยธรรมดาม้าน้อยม้าน้อยธรรมดา สายันตะวันรอดชีผู้ใหญ่ลีขี่ม้าบักสั้นแดดฮ้อนฮ้อนใส่แว่นตาดำผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกพรำผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกพรำถอดแว่นตาดำฟ้าแจ้งจางปางฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งจางปางฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งจางปาง
ประชุมประชุมประชุม
แม่ผู้ใหญ่คะ
ฮะ
ที่แม่ผู้ใหญ่ใส่หนูไปซื้อสิ้นงวนไม่ได้นะคะ
อ้าวจะไม่ไปซื้อบ้านรูปละลูก
แม่ผู้ใหญ่ให้เงินไปสองร้อยค่ะไปซื้อร้านไหนมีแต่ร้านพูดใหญ่ๆค่ะ
อุ้ยทำไมไม่เตะปากมันเลยล่ะลูก
คุณแม่ขามันไม่ได้พูดใหญ่อย่างนั้นค่ะมันทำเป็นพูดเป็นพูดละสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อเงินไม่พอว่านั้นเถอะ
ค่ะ
ว้ายแม่นึกว่าเขาด่า
ผลผลไม้ก็ไม่ได้ค่ะ
อะไรสิ
มะม่วงค่ะ
โอ้ยแม่ไปซื้อมะม่วงแล้ว
เอาเป็นจังไรคะ
นี่นี่นี่ ฟาดก็เอาไปถือกันลูก
คนขายทอดแต่ว่าไม่ถือกัน
แม่ยิ่งเป็นเมนอยู่ลูก กาชาติทีไรแม่เป็นเมนยามนะลูก สงสัยเป็นประจำปี
ถูกต้องไม่ใช่ประจำเดือน
แม่ก็เลยไปซื้อมะม่วงพูดก็ไม่เข้าใจกันสิ
เป็นยังไงคะ
โอ้ยก็พูดไทยสิลูกแม่ค้ามันสันดอก
พูด
ม่วงขายยังไง
ม่วงม่วงขายยังไง
เออ ใบละสิบนะ
ป้า
มาขายแพงผีถีหมูหีหมาแต่สิ เขาปาดใบมาห้องหน่วยมันไว้แม่ลูกว้าย
ที่ เจ้ามันคิดว่ามัน
ถ้าใบกับสิบบาทเชื่อหน่วยถือว่าหน่วยละร้อยคุณถือว่า
ก็เลยไม่เอา
กันเลยว่า ไม่เอาอยู่บ้านเยอะแยะห่านทิ้ง
หาน
ห่าน
หานทิ้ง
ห่านใบมันลูก เป็นยังไงแม่ซื้อไส้ไปซื้อผักอยู่ตลาดทุ่งนางคอยเป็นไงลูก
โอ้ยมีแต่แม่ค้าพูดไทยหนูเลยอยากอาย ตลาดยัง
ทุ่งนาทองนะลูก
มันมาเป็นถุงนั่งค่อยได้อเดี๋ยวนี้ คอยอยากอายเขาว่าสัน
เออ
แม่ค่ะเขาบอกไทยแม่แม่ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เออไปได้มาแม่ค่ะ สีออมง่วเนาะ
อืม
ซื้อผักอีเลิศหน่อยสันง่วงมากเบิดตลาดซื้ออะไรนะสัน คอยได้บอกกล้าว่าอีกก็ได้ว่านั่นน่ะนั่นนั่นนั่น ไปซี่เอาบาดีไปซื้อผักหอม
เออ
มาโดดผูกด้วยกันก็ผักซี่ไปไหมคะ
โอ้ยเขามัดใส่กันลูก
เออก็ได้ว่าหอมเท่าไหร่นี่สันห้าบาท โหลเออ ไม่ไม่ค่อยเป็นสีว่าดัง ก็เลยมาหอมขายยังไงเขาบอกว่ามันละห้าบาทต่อสั้นบาดีพักซี่มาเจกันใหม่เขาได้ถามมาแล้วเพื่อนมันล่ะ แล้วเพื่อนมันล่ะเพื่อนมันขายใส่กันมาเลยสั้น
เขาเรียกซีกุ้งลูก ยับออกแม่สิประชุมลูก
เอาแม่กับอีนั่งเอามาแม่
มีลูกสาวผู้เดียวก็เป็นลอยทั้งลอยทั้งบ่พ่อมึงพาน้องไปสอบใส่มันว่ามันบ่อยากเรียนนาฏศิลป์
โอ้ย มุกข่อยพามันไปสอบแล้วข่อยว่าสิไปสอบเป็นคู่พละคนนี้แม่
ว้ายบ่ต้องไปสอบคู่พละแม่ขอห้าม
เป็นหยังแล้วนี่
แถวบ้านแม่ละโต๊ะงานเป็นกือเป็นคู่พละนี่ล่ะ
มัติวะแต่
เอาแม่สิเบ้าจูฟังไปสมัครงานซิ กับบ่ได้เลยไปได้งานยุดสวนสัตว์เขาใหญ่
คู่พละนี่นะ
เขาให้ไปเต้นเป็นลิง
มันเอา
ตีลังกาพร้อม
คนนี่แม่
มือนั่นบ้านเด็กเขาก็ตีเพิ่นแต่ได้หน่อยเบิ้งเพิ่นหลายๆตีเขากงเสือ
ที่ ตายบ่มึงหมายนี่คู่พละ
เสือกระย่างมุบไม้มุบไม้มาก
เสียบ่ข้าพ่อเอาสิ
ทั้งย่านทั้งขี่แตกทั้งเหี่ยวเหียเนาะคน
ว่าละว่า
ปากหนากับเสือเนาะพ่อตาเสียยางเขามาใกล้ๆจ้องตาลิงลิงกับสันทั่วทั่ว เสียกันเลยเลี้ยตัวเลยปืดนากาขึ้นมึงบ่ต้องย่านกูกับเอกพละ
โอ้โห
มีฉะนั้นห้ามไปเลี้ยนเลี้ยน เลี้ยนนาฏศิลป์มองเก้านี่ล่ะเลี้ยนน้ำย่าแม่จิ๋มย่าแม่สิริวัลเฮานี่ล่ะ
กะสิได้เลี้ยงก็แก่แก่เอฟก็บ่พอหมู
ติดอะไรหลายไปหยัง
มันเป็นรอยเจ้าเบ้าให้มันเด้อมันเป็นผมดอยมันผัวมันป่า เอาไห้ละนี่
ดูละอาย
ออยเอามันออยเอามัน
โอ้ เป็นหยังก่อนเป็นหยังก่อนล่ะ
เอาผัวมันทิมผัวมันทิม
โอ้ยผัวที่มันซื้อกับสิเป็นรอยตัวอะไรจะมาตายเนาะ
หัวกูทิมมาแต่สันซีบุญ
มันเลยเป็นรอย
วางถิ่มลงรถวางถิ่มลงรถ
ไปไปเอา
ไปเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นเด็กเป็นเล็กให้แม่ให้แม่หนูนางหนูไปยืน
เก้าอี้มานั่งใหม่ลูก
เอา
เอา
เอาจากอย่างนั้นกับของก็บอกมาเองนะ
เอาแม่ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่น่ะเด็กลูก
เอากูก็เป็นลูกมึงแหม่
ก่อนนั้นแม่ว่ามวนมวน
เอาบอกจะผิดจะไหน
อย่าไปซ่าเด็กน้อยมันไม่ได้เข่าศูนย์เด็ก
ที่ โอ้ยจะไปเอาเข่าศูนย์เด็กต่อรุ่นนี่
อาประชุมลูกประชุม
เนี่ยแต่มองนั่งกูเฮ้ย
ไป ไปเข่าศูนย์มาเลี้ยงเอาเฮ็ดหยังนั่น
เอาอีนี่ก็จะบ้านนอกเนาะ
ไม่หยัง
มาหูจักตีไทยพี่น้องเขาใต้กะแล็กซี่ตัวนี้
ผู้ใด
ซัมซุงกะแล็กซี่ เอาเศร้าใส่กระดานสนวนเหรอเด้อแม่ผู้ใหญ่สุมือนี่
มันยังเปิดเครื่องเปิดจังไรบ้านี่
ย้ำมาเห็นหุงกับขยายก็มาจิปึก
นี่อย่างนั้น
ขยาย
กูก็ว่าแม่นขั้นสมพักเดียน อัพยังมันเดี๋ยวบันนี้
ย้ำมันใหญ่โพดเอาหูเขาตัว
เล่นแล้วเนี่ย
อาประชุมลูกประชุมทางการเขาสั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร
เบค่ะ สุกรนี่ไม่หยังค่ะต้อง ระบุให้ชัดเจน
สุกรอันเดียวกันเลยนะลูกกับแมงสดิ้งเลี้ยงใส่โบกนะลูก
เขาเรียกภาษากลางว่ายังไงคะ แมงอะไรคะ
กีซอนลูกอันเดียวกันเลย
แมงซอน
อีนี่กันจะ
ชื่อไว้เด้อสุกรนั่น
อีนี่กันจะมาคือตุ๊กตาไฟเบอร์แต่ฮั่นนี่
แมงกีซ่อน
ว่าเคยเห็นบอกเฟอร์บี้
ตุ๊กตุ๊กตาเปอร์บี้แม่มันโมเมนตุ๊กตาไฟเบอร์
เออเอากูอยู่บ้านนาเสียกูว่าหูจักยัง
มันแต่ไม่ได้แห้งกูได้นี่
เอานางร่องลูกแม่เจ้าช่วงแล้วล่ะ
แม่นสูตรขาวหรือแม่นผ่าห่อนอด ก็มาสงสัยแต่ เอาอีกสูหนึ่งค่ะมาหานี่สูก่อนไปแล้ว
ค่ะ
อีกสูหนึ่งอยู่ร้านขายหัวอาหารมันสีมาน้ำกัน
สู้หนักสู้หนัก
สูหนัก
สุนัขนี่มันจะขาหักหักนะลูกเขาเรียกตั๊กแตนนะลูก
อ๋อ ใช่เขาทอดขายใช่ไหมแม่
ค่ะ
ทอดขายนำงานกาซาดนี่นะ
ทอดทอดสูหนักกูอยากได้ไหม
เนาะเป็นตะแซ่บ
อีกสูหนึ่งค่ะ
สูอย่างคะนี่
เขียวเขียวอยู่หันสูขานเป็นหยังค่ะ
นั่นแหละลูกเขาเรียกว่าอาหารตามสั่งนะลูก
ไม่ใช่ป้ายแดงๆนั่นเหรอ
คือบ่มีผู้ขายค่ะ
เอากัน
แม่นละ
นั่งกอดจอดแจดแจดอยู่หัน
โอ้ยไม่หยังอ่ะ
โอ้
แม่ตรงน้องไปขาด
มันคือเด็กเปลี่ยนสุดสวยแท้
ก็มีเวลาเนาะ
เอาประชุมต่อทำไมไม่นั่งลูก
นางน้ำ
เอามาหยังบานนั่นเรียนเรียนไม่เห็นหยังนั่ง
กูไปเล่นของเล่นนะกูเจอแต่ว่าแต่นั้นนะกูเคยนั่งเจอดัง
เอามาอย่างฮะนี่
ๆมานางน้ำ
สูตรไหมแม่สิบ่ขาดซะบ่ลูก
เอออดสาไปยิบเอานั่นละ
แม่อย่าบ้านึงไม่บ้านึงแม่มาหอดงานกาศาสตร์แม่โอ้ยประเภทฝาลูกโป่งไม่ไผซ้ำข่อย
ที่
เออข่อยมีแต่ซาบาข่อยยังไงตุ๊กตาแท้บาข่อยได้ไปป่าดอกเดียวเท่านั้นล่ะ
ได้บ่
บ่เจียบหน้าผากผู้ขาย
โอ้ยเขาว่าจับหน้าข้อเขานี่
ก็บอกไรเตะกูออกงานกาศาสตร์อยู่
แต่จะนั่งท่านใดแม่
สิให้เฮ็ดหยังเนี่ย
ให้นั่ง
โอ้ยอย่าสิว่าเถอะ
นั่งโลดแม่
แม่มันมีหอดเตียนมันสิบ่ทางย่อนี่แม่สิลูก
ฮะเดี๋ยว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 
นี่อย่างโย่นี่แม่
นี่หยังโยนี่
บา ดแม่
มันคือบักอยู่เฮียนเดิน
ถ้าเราเป็นนักศึกษาเราต้องเรียกโยนีนะลูก
เรา
ค่ะ
ถ้าเราเป็นหมอลำหมู่ธรรมดานี่เขาเรียกปีลูก
รอเบิ่งแม่
ปีลูก
หาบอกปิดไฟกู
คือบ่นาง
เอากูตาหน้าพี่แม่แม่
เอานับสั่น
ไฟรุ่นนี้มันมีสวีทต่อมันกัดสายเอา
ไปกัดจะในปากมันหยิบบ่ยัง หนึ่งสองสาม
โอ้ยมันหลดได้เข่าโรงเรียนนะลูกมันหลดเก่ง
อืม พ่อเขาเนอร์เทอรี่นะแม่
สิว่าคือดูเลี้ยงนางศูนย์เด็กนี่ติลูก
เออนางโลด
อ้าวอ้าวรีบประชุมแน่
อ้าวประชุมนะลูก
นางข้างล่าง
ต่อไปนี้นโยบายรัฐบาลนะลูกเขาส่งเสริมให้มีเงินเดือนทุกทุกคนอปพลก็มีเงินเดือนอสมก็มีเงินเดือนคน
อส อสรอได้ไหมครับ
อะไรอสร
น้ำส้ม
ได้เงินเดือนกันทั่วหน้าคนชราก็ได้เงินเดือนคนพิการนี่
ว้า กูรวยดิกูเป็นพิการ
เรียกตามไปใหญ่เด้อนะ
เออมึงอยากกินหยัง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ไอ้หยังแม่
ชาขวดใจมึงจนเสียกูแตกดู
เสียมันมา
ปานจะคว้างนางผู้เดียวแล้วมันมี
ทำไมกูเชียร์เสร็จละ
อันนี้ขาดสุงานสุงานไปกำแพงเพชรกับขาดห้าเซน
อืม เจ้าหน่อยกับว่ายัง
ไปเรียนอยู่กรุงเทพกับขาดห้าเซนภาคใต้ขาดสิบเซน
โอ้
เฉลี่ยได้อีกสี่งานอยู่นี่
ว่าว่ามองในคักคักว่ายังมองในกู บอกไปแม่ นางไม่ว่าหันขอขอโทษ
เร็วเร็วเร็วหน่อยรีบประชุมเสร็จจะรีบเอาควายไปเชิง
จะรีบไปตัด มัสสา
เก็บพ่อแม่
เก็บ สอกแม่เลินเลยลูก
เขาก็ลืมข้าวนอนจะได้เงินเดือนน้ำมู
ไม่แม่สาขาดไปเลยแม่
ปานจะของนางผู้เดียวแต่มันไม่เอาประชุมใหม่ลูก คนพิการนี่ก็ได้ คนพิการนี่ก็ได้เงินเดือนนะลูก
จ้า
ยันมึงดีใจอีก
เบาๆกระเทยขึ้นมาได้น้ำเขาได้สินะ
ว้ายแม่ไปประชุมมาหมาดหมาด
เออ
กระเทยนี่ยิ่งได้เยอะลูก
อุ้ยตายตายก็เป็นกระเทยคักคัก
หมอลำเมื่อกี้ หกวันหกคืนผ่านมาแดนเซอร์นี่เต้น เซต A กับเซต B เปลี่ยนกันนะลูกแต่กระเทยนี่เต้นเอาทุกเพลงลูกแต่เขาไม่ให้เต้นมาเต้นข้างรถดำเลยลูก
ไม่ ตำรวจก็ใจร้ายใจร้ายไม่ให้เต้นหน้าหาน
รถไม่ได้รับอนุญาตนะบ่แม่
โอ้ยกูโรตีห้าสี่ท่นกูโรเบงอื้อลืออื้อลืออยู่
เออโอ้ยมาล่ำเพิ่มเพิ่มอยู่บ่อยก่อยเต้นก่อยปวดท้องเต้นแล้วก็เรียนมาเต้นในห้องน้ำใจจะละสามบาท
บ่เคยเห็น
ก็ทีนี้กับเบิร์ดร้อยห้าสิบคนขึ้นเที่ยวเรียนมาเต้นในห้องน้ำ
ก็สิแจ้งคุณ
เออ
เขาเลยขึ้นเงินเดือนให้กระเทยหมื่นห้า
กูเป็นคนเดียวแต่แค่เกิด
หลายก็คู่ซีบแปลก
แม่ มึงอาจจะได้ไปเชิญดังก็น่าดังแบบแบบนั้นมึงไปเฮ็ดหยัง
สิไป
ไอ้หนังแม่
จนหัวกูออก
หัวแม่ทำไมหัวแม่ทำไมเหมือนลูกซีดเอ็นเลยแม่
หัวใครปิดไฟลูก
โอ้ยใส่ไม่ถูกทาง
ข้างนี่ค่ะ
แม่เป็นหายตัววับกว่าหนึ่ง
แม่กูกับปึ๊ก
เอาใหม่ลูก
พาไปหาเด็กที่สะอาด
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งใหม่ เอาใหม่ลูก
เอาท่านระเบิดเรื่องติแม่
ให้แม่เศร้าเครียดนะลูก
คอยมาเป็นประสบบเลียงแล้ว
บอ
แม่ขอนั่งข้างล่างอะไรดอก
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เอาก็คือเป็นบางคำบางเขียนหลังตัวเด้อ
เบิ้งกูนะเด้อ
อ่ะฟังนะลูก บ้านไหนมีแม่ผู้ใหญ่เป็นผู้ยิ่งลูกเขาเอิ้นว่าแม่ผู้ใหญ่บ้าน
เออ เออ
เขาจะให้เงินเดือนสามหมื่นหก
สามหมื่นหกเอ้ยกูได้ทั้งพิการกูได้ทั้งกระเทยกูยังไม่ดีใจทำนี่
ว่าได้
ยังแม่
คือพอตกอีทีหลอก
เอาเจ้าลูกตีว่าหัน
กูลูกจะโดนละดิ
เจ้าลูกหาจะแตกเนี่ย คันคอยตกเจ้ารับผิดชอบบ่
เอาไหมนั่งไหมอย่าว่าสั่นว่าตีถอนนั่งให้อีกแม่
เอาละแม่เมดเมดเรื่องกันเศร้าละ
บอ อ่ะ
มันมันเริ่มจะบ่ปกติแล้วได้เหตุการณ์เดี๋ยวนี้
เออ
แม่นแม่นแม่น
แม่กูนี่จังไหนจังไหนอยู่นี่
นี่อย่างอีก
นับไหมนับไหม
แม่นั่งผู้เดียวหล่นหนูว่า
เออเอานั่งนั่งซะแม่เอานั่งนั่งนั่งขอยอมเจ้า
บอให้แม่นับลูก
เอาก็อยากนั่งซะเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสาม
ไม่ตี
อย่าว่าไม่จะของ
ว้าย
แม่
ตีหัวกูดังปูปะนึง
กูตาดีใจมันสิพ่อถือกระมูยังเก็บอยู่ เมื่อไปเรียนอยู่กรุงเทพโยนไม่เสตีนฝ่ายจะเล็บออก เล็บตีนมีอยู่สิบเล็บออกสิบสองเล็บพอพี่เล็บที่ออกไปยืมกู้มาออกหน่อย
ตอนนี้บุญเดือนสี่นะลูก
บุญยังแม่
บ้านเราไม่จ้างหมอลำซิ่งนะลูกบ้านเราจ้างหนังประโมไทย
บุญบังไฟ เป็นยังไงคะ
เออ
ว้ายหนังประโมไทยมันจะคล้ายๆกันกับหนัง
หนังตาลุง
ตะลุงภาคใต้นะลูกมันจะเสียบไม้นะลูก
คือปลาหมึกอยู่บ่แม่
ปลาหมึกจังไหนอีนี่แม่เอาสาธิตให้พี่น้องเลยเบิ้ง
สาธิต
อืมเสียบไม้
มันจะเสียบไม้เหรอคะ
สามสี่
เปล่าไร
อะ
เอาให้ยังนั่น
นางตะลุกเสียบไม่เสียบมากู
โอ้ยคนไม่ต้องเสียบ
เอา
เขาก็ได้เสียบ
นะแต่ลูกน่ะมันยืนมาอยู่เขาได้เอาเสียบไม่คนยืนน่ะอยู่ก็ต้องเสียบ
เอากูกระเหยียบว่าอยู่ปานไหนได้กูเป็นรอย
เออถือว่าอยู่
เอาไปเสียบจีกัน
เออ
โอ้ยกูอดเลยโก
เอาไว้ค่อยไปเสียบทีหลัง
พอเสียบไม้เสร็จแล้วต้องทำปากงาบงาบนะลูกตามบทบาทสามสี่ อืม
ป่วยมาพี่ไอ้บอมีโม
จะกล่าวถึงหนุมานผู้ชันชัยศรี ได้รับคำสั่งขององค์พระจักรีขุนกระบี่จึงคานค่อยถอยออกมา
โอ้ยข้านออกไปวัดนับว่าหยัง
เอาสิ ตั้งแต่เห็นสู้ข้างถอยข้างนั้นก็ว่าถอยคือกันตั้งถือเนาะ
ตั้งใจตั้งแม่นนะมึงเนาะ
จึงทำท่าแทงฤทธิ์ที่ลงองอา เป็นอย่างนั้นนี่
เอาพูดตามบทเด้แม็กว่าให้ตีตามบทจึงทำท่าอาจแห้งตัวห
เออ
โอ้ยปัดหัว หนังตะลุงไหนมันหาบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
เอา
แมน
ผู้กระยานว่าสมจริงสมจังเนาะ
ไอ้ฟอยเอาไหม
ทำไม
จึงทำท่าแทงฤทธิ์ที่ลงองอาจ
เออน่ารัก
ดังพญาสีหนาถผู้ใจหาญถีบทะยานผ่านฟ้าและว่องไวรีบตรงไป
แม่แม่แม่
นะ
อันล่ามาเขียนคือสีมีจักรยานเด้อนี่
ถีบทะยานลูกไม่ใช่ถีบจักรยานนะลูก
อ๋อทีมทะยาน
กูกับฟังกับมึงในถีบจักรยานไปผ่านปะ
ถีบทะยานผ่านฟ้าแล้วว่องไวรีบตรงไปดังลงกา
ไปทางไหนบัดนี้
ตรงไปมึงจะเลี้ยวสิ
เอาเตยบาท
บาทบ่แม่เห็นให้หนูเบิ่งแน่ แม่เป็นหนังตะลุงเห็นเบิ่งแน่ เต่าว่าทะเลนั้นเนาะ คือคือคือ ไวไว
โอ้ยเมื่อย
อันนี้คือหนังประโมไทยแต่วันนี้วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์บ่ได้เอาโตหนังบ่ได้เอาจอหนังมาพี่น้องเบิง
เอาอย่างมาเอาตะขนมาสิ
สิเอาคนแสดงให้เบิงช่วงนี้
ไม่ยังไม่ยังมัน
ช่วงนี้นำภาพพ่อพี่น้องไปพบกับชุดการแสดงนฤตยประโมไทยเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยจ้า
บ่เคยเห็น